กินส้มแล้วพี่น้อง กินส้มมะเขือ เด้อ กินส้มมะเขือ เห็นปะ <laughs> มาเร็วพ่อ นี่ กินส้มมะเขือก่อน มานั่งกินได้บนกันบ่ มาบ่ตุ ฮะ คืออยากกินส้มมื้อนี้นะก็เลยมามานั่งกินส้มก่อน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง หาหน่วยบักพีดเด้อเนี่ยหน่วยได้เป็นตาแซ่บ หน่วยได้เป็นตาแซ่บนี่ ซ้ำนี่กินส้มพอดีแซ่บ เสร็จก่อน บ่ได้เอาน้ำมาละ ล้างอยู่นี่ก็ได้ กินเอาได้ล้างเนาะนะ เช็ดเหี้ย บางทีมีแต่หน่วยมาเพีย เต็มอยู่ ทางดังก็เต็มมีแต่บักเพแค่ บักพีด กินส้มแซ่บได้พี่น้องซ้ำนั่น ซ้ำนี่พอดีกินส้ม มันสุกผัดหวาน ซ้ำนี่บ่ได้ส้มหวานพอดีกินส้ม นี่ พอดีแซ่บ เจียวปลาแดก อืม เป็นมาแบบ เต็มกระเป๋า มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาตรการไปอยากสม <coughs> ตู้นั้นเราบ่อยากเราก็บ่มา เราอยากเราก็มา ผู้เดียวก็มา กรอบกรอบ โอ้ย สั่งรถนะ ร้องเพลงร้องทาง เผ็ดแต่พี่น้องแจ่ว แจ่วน่ะแจ่วเผ็ดเผ็ด มันบ่ทันสุกปานใดทางเทิงสุกอยู่นี่ สุกอยู่ แต่นี่ยังบ่ทันสุก บ่ได้กินส้มอันบ่ทันเกิดกับบักหาด บ้านเราก็บักหาด แบบบักหาดนั่นน่ะ อืม แซ่บ มันกรอบ มาแคมทางนะพี่น้องบึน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 เลย คนเลิกงานน่ะ ก็สิมานั่งนี่ มันไปโฮมที่ไหนลงมาเนี่ย มีคนบ่เห็นเลย บ่เห็นโตเลยปกเลย มาเด้อมาเด้อ โอ้ยแซ่บแล้วเนาะมันอัน ส้มพอดีแซ่บ กรอบดี เบิดสองหน่วยแล้วพี่น้องล้างน้ำก่อน ຕູນັ້ນເຮົາເຮັດກິນຢູ່ເທິງເຮືອນ ເຮົາເຮັດກິນ เราอยากหยังเราก็เฮ็ดกิน แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มันแดดได้ใส่หมวก หมวกเจ้าของเองนี่ล่ะ <laughs> ปากบิดปากเบี้ยวพี่น้อง <laughs> ปาด ปาดมีดก็ได้ ปากบิดปากเบี้ยว <laughs> แต่หัวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายเหี่ย <laughs> เห็นบ่พี่น้องน้ำลายเหี่ย พี่น้องอยากนำบ่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เหมือนเหมือนบักม่วงน้อย คือบักม่วงน้อยนะ กรอบ คลิปแต่หลายปีเบิ่งเด้อพี่น้องอันโตขน้อยกินบักส้มบักปีดคือกันน่ะ มีคลิปไปอยู่ตั้งแต่สิบปีขึ้นหลัง มีคลิปไปคือกัน อันนี้นั่งเย็นสบาย รถก็แนมบ่เห็นอีก พวกกับมันมาจอบอยู่ ก็มาจอบ อยากมีคนมาหยอกมาไง <laughs> แซ่บเลยพี่น้อง มันบ่ทันสุกหลายเทิงๆสุกแล้ว ลูกนี่บ่ทันสุก หามันสิหักล่ะ ໜ່ວຍຫຼາຍໂພດ ປິດຖິ້ມເຄິ່ງໜຶ່ງເດ້ນີ້ ປານນັ້ນຍັງໄດ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍພີ່ນ້ອງ ປິດຖິ້ມບັກຫຼາຍໆເລີຍ ເຜັດ ເຜັດແຈ່ວ ແຈ່ວບັກພິກຜົງ ຕູ້ຜົວໄດ້ເຮັດໃຫ້ໃນແຈ່ວນີ້ ເຜັດເຜັດໂພດ ໝົດສີ່ໜ່ວຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເສຍດາຍຈົນນ້ຳຕາແຕກ ຢືເບິ່ງກ່ອນ ໜ່ວຍໃດເປັນຕາແຊບ ຢືຫາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຢືຫາໜ່ວຍໃດເປັນຕາແຊບ ໜ່ວຍນີ້ບໍ່ ເອົາສອງບາດດຽວ ອ້າຍ ເຜັດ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  ນ້ຳແຈ່ວນີ້ກໍເຜັດເຜັດ ພໍເຮັດ ພໍ່ເຖົ້ານີ້ລາວເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຫຼາຍໂພດ ໃສ່ບັກພິກຫຼາຍໂພດ ລ້າງນ້ຳພ້ອມ ບໍ່ ລົດດັງປຸດປັດປຸດປັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ລົດຫຼາຍຫຼາຍ ລົດກໍລົດແທ້ໆເດ້ ນັ່ງມື້ນີ້ຕາກແດດວະ ສຽນມາຫົ່ມແຄ່ນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈັກແດດ ນັ່ງແດດເມື່ອກີ້ນີ້ ຮ້ອນ. ຍາມມັນສຸກກໍຈະມີ ມີຄົນກາຍໄປກາຍມາກໍຈະກໍມາເກັບເອົາໄປກິນ ກໍບໍ່ໄດ້ຫ້າມເຂົາເຈົ້າດອກ ເກັບກິນນະ ເດັກນ້ອຍກໍໄດ້. ກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໜ່ວຍນີ້ຫວານໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແຊບ ພໍດີແຊບ ສົ້ມໆຫວານໆ. ມັນຮ້ອນແລ້ວຢາກສົ້ມ ມັນຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງມາກໍຊິໄດ້ທ່ຽວມາກິນເລື້ອຍໆນະ ສົ້ມນີ້. ແຕ່ກ່ອນມັນຢູ່ໃນ ໃນສວນຕົ້ນນີ້ນະ ຕົ້ນແມ່ມັນ ມັນຕາຍແລ້ວ ມັນເປັນຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ມັນຫັກ ມັນເປື່ອຍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ມັນຕາຍໄວ ໝາກມັນຫຼາຍ ຫັກລົງແລ້ວກໍຕາຍ ໄປຕັດຖິ້ມນະ ມັນເຕື່ອຍລົງໄວ້ນີ້ນະ ກໍຕັດແຫຼະ. ມັນໝາກຫຼາຍກວ່າແລ້ວ ແມ່ມັນກໍແບບນີ້ແຫຼະ ຕົວຕົ້ນ ຕົ້ນເຫງົາມັນກໍໄດ້ ເປັນແບບດຽວກັນນີ້ແຫຼະ ເຊື່ອເລື່ອງ ເຊື່ອເລື່ອງແລ້ວກໍຫັກ ຈະໄດ້ຢູ່ໃນສວນສັກສອງ ສີ່ ຫ້າ ຫົກໜ່ວຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ກິນເບິດຫ້າຫົກໜ່ວຍແລ້ວ. ອ້າວ ຜົມຫຍັງມາຢູ່ນີ້ເນາະ ເກົາບໍ່ເບິດວ່າ.
ตูนนั่นบ่อยากส้มเขาอยากก็มากิน มาผู้เดียว มันพอดีเป็นโหมนางกิน อืม ลม เห็นโอ้ย กินอากาศข้างนอก ว่าสิยับออกไปหั่น มันอยากแดดส่อง มันค่ำแล้วแดดแดดอยากส่องมาเนี่ย คือมากินอยู่บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง มากินอยู่บ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะ กินนะ ถอยก่อนถอยแดดก่อนพี่น้องมันแดด ถอยไปหน่อยหนึ่งก่อน ยับแดดก่อนมันแดดฮ้อน ยับแดดยับแดดพี่น้อง แดดฮ้อนโพด แต่สิในสุกเดี๋ยวได้เนี่ย มอมๆนะ ขนาดบ่อยากเลยนอนสุกมันบานโพด เดี๋ยวสาดแกสาดไปก่อน ขนอยก็สิยับเข้ามาใกล้ๆ ໂທດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເດີ້ ເບິ່ງງາມ ງາມບັກກີດ <laughs> ສາລະພັດສາລະເພງ ກິນອີ່ມນະກໍໄດ້ ອີ່ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ກິນຕໍ່ອີກກ່ອນ ຈະຫາເກີບບໍ່ເຫັນ ເກີບທີ່ອອກນອກກ່ອນ ເຂົາຊິວ່າອີນີ້ມັນມາເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້ຜູ້ດຽວ ມັນວ່າເດ້ ເຂົາບໍ່ຮູ້ນຳຫ້ອງ ໂອ້ຍ ນອນເນົ່າ ແມ່ນ ຈັກໜ້ອຍກໍມາເດັ່ນຜູ້ດຽວ ມັກມາເດັ່ນຜູ້ດຽວ ມັກມາເດັ່ນຈັ່ງຊີ້ໄດ້ເທື່ອຢູ່ມາ ເອົ້າ ຄືໜ້າກ້ອງດຳແທ້ລະ ມັນແດດວະ ມັນບໍ່ແດດວະ ໜ້າກ້ອງຄືຢາກດຳວະພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ໂທດໂທດໂທດ ເອີ ມັນບໍ່ບໍ່ແຈ້ງວະ ກ້ອງບໍ່ແຈ້ງ ມາທາງນີ້ຊະ ມືດເປັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ໜ້າມືດເປັນບໍ່ ຈັກຊິມືດໆໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ມັນແດດບົດ ມັນຮົ່ມໂພດ ຢູ່ໃນຮົ່ມ ມັນຢູ່ໃນຮົ່ມ ແລ້ວກໍໄດ້ເປັນອັນນີ້ ຮົ່ມໃໝ່ ໂອ້ຍ ຈົນເອົາຍັບໄປບ່ອນເກົ່າຫັ້ນບໍ່ ມັນໄດ້ສຽງລົດວັນໆໆ ມືດແດດພີ່ນ້ອງ ອືມ ບໍ່ແຈ້ງ ຄລິບບໍ່ແຈ້ງພີ່ນ້ອງ ຢາກໃຫ້ຄລິບແຈ້ງ ດຳปื้อปื้อ ກໍຄືນັ່ງຢູ່ຫັ້ນເນາະ ແຈ້ງແຈ້ງຢູ່ ເປັນໜ້າໃສ່ແດດ ເປັນໜ້າໃສ່ນັ້ນ ເອີ ລູກຢືນກໍມັນ ມັນແດດບົດເດ້ ບໍ່ເຫັນຫຸງ ແຈ້ງ ໜ່ວຍໃນສຸກ ມ່ວງໄປລະ ມ່ວງໄປລະ ມັນເหี่ยว มันสิตายแดดก็บ่จักหรอกนะพี่น้อง เออ อยากติดตีน เคยพี่น้องฮะ เลือกเบิ่งหน่วยดีๆก่อน หน่วยงามๆก่อน อ้าโต อันนี้แห้งหลาย เห็นบ่พี่น้อง แต่มันลุกอีกที โอ้ ไม้ทางจะได้เนาะ ทางหูทางตา จะคักหลายเลยทางหูทางตาซะ โอ้ เอาตัวนี้ซะ เลยพี่น้อง <laughs> มากินนำกันหน่วยใหญ่ๆเลยนะ งานี่นะหน่วยใหญ่ขนาด ชุบแล้วอันนี้นะ ໜ່ວຍໃຫຍ່ ເອົາພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງ โชคมานเด้อพี่น้องเด้อ ปุ่นเดียวไปทางหลัง มีแต่บักเพชร อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง กินอิ่มนะกะ ขอมกขอบใจที่ติดตามพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ โอเค บาย.